เดี๋ยวเอ่ยพาไปอ่างทองไปขอกับเซเลบชื่อดังแล้วกัน
ครับ
ชื่อว่าเจ้าโอเลี้ยงนะคะเป็นนกเอี้ยงเสี่ยงทายบอกว่าให้โชคให้ลาภกับชาวบ้านมาแล้วหลายต่อหลายครั้งด้วยกันค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่บริเวณวัดเยื้องคงคารามหมู่ที่หนึ่งอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองนะที่นี่ชาวบ้านในพื้นที่รวมไปถึงนักท่องเที่ยวต่างถิ่นเขาก็เดินทางมาขอโชคขอลาภ
ครับ
จากเจ้าโอเลี้ยงนะแต่ว่าก่อนจะเจอเจ้าโอเลี้ยงเนี่ยมาไหว้ต้นไม้ขอโชคขอลาภกันก่อน
โอ้โฮ ไหนอะ เดี๋ยวก่อนอยู่ในอยู่ในแก้วหรืออยู่ในขวดโอเลี้ยงเนี่ย
แหมอันนี้มาเป็นตัวเออ
<laughs>
พอไหว้ขอโชคขอลาภพระพุทธรูปแล้วต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะก็มาเจอเจ้าโอเลี้ยงเซเลบของเรา
ครับ
ก็คือนกเอี้ยงเสียงทายนี่แหละค่ะอยู่ที่กรงบริเวณโคนต้นมะชิดซึ่งวิธีขอโชคของชาวบ้านก็ไม่ยากเลยเขาก็จะนำกระดาษเปล่าเนี่ยมาเขียนเป็นตัวเลขนะแล้วก็ม้วนยื่นให้เจ้าโอเลี้ยงจิกเสี่ยงทายค่ะ
เออ อา จิกมือเหรอครับ
จิกกระดาษสิคะแหม
อ๋อ
จิกได้เลขไหนเขาก็นำไปซื้อนะแล้วแต่การตีความของแต่ละบุคคลความเชื่อแต่ละบุคคลซึ่งที่ผ่านมาก็มีคนได้โชคได้ลาภจากเจ้าโอเลี้ยงนกเสียงทายมาแล้วหลายต่อหลายคน
ครับ
อ่าพี่คุณพี่กลุ่มนี้เขาก็มาให้เจ้าโอเลี้ยงเสียงทายด้วย
อะ เลขที่ออกได้แก่ ออด ๆ
อ่าตามที่คุณผู้ชมเห็นนะคะก็อันนี้แล้วแต่ดวงใครดวงมันต้องบอกแบบนี้แต่ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าเจ้าโอเลี้ยงเนี่ยเป็นนกเอี้ยงดำอายุ
<laughs> ครับ
เจ็ดถึงแปด เดือน
ครับ
มันตกลงมาจากรังตั้งแต่ตัวเล็กๆลูกศิษย์วัดมาเจอก็เลยนำมาเลี้ยงอยู่ที่บริเวณโคนต้นมะชิดด้วยแหละแต่เขาบอกว่าเจ้าโอเลี้ยงเนี่ยมันน่ารักมันขี้เล่นแต่ละวันก็เลยมีนักท่องเที่ยวเดินทางมากราบไหว้พระขอพรเสร็จเรียบร้อยก็เลยแวะมาหาเจ้าโอเลี้ยงกันเป็นประจำขอโชคขอลาภยิ่งใกล้วันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาบอกว่าคนยิ่งเยอะนะก็ทำให้เจ้าโอเลี้ยงเนี่ยตอนนี้เขาเป็นเซเลบในด้านของการให้โชคให้ลาภกับชาวบ้านมีแฟนคลับมากมายด้วยนะ
อ๋อ ครับ โอ้โฮ
โอ้โหอย่างนี้ต้องให้รางวัลเป็นอะไรอะกล้วยเหรอเขากินอะไรอะ
พริกไหมเออนกเอี้ยงนี่ต้องกินพริกเปล่า
อ๋อพริกอะไรอย่างเงี้ยเหรอโอ้
หรือว่าผลไม้นะครับ
แหมรางวัลนี้ก็นิดเดียวเองเนาะ
เนี่ย แต่ถ้าถูกงวดนี้นะ คิดว่ากลับไปอีกรอบใหม่เนี่ย
ค่ะ
มันต้องอ้วนอย่างแน่นอนเพราะว่าเพราะว่าเอาแบบอะไรไป
โอ้โหขุนกันนะ
เอาให้มันไงมันให้โชคให้ลาภไง
เออ
อะ